ไม่สัตว์ โอ้ย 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 สามสิบวิสามสิบวิโอ้ย
สวัสดีครับพี่เวสวันนี้ผมจะมาทำ challenge เพจ
challenge เหรออ๋อที่ที่น็อกได้จะได้สมาชิกปีหนึ่งใช่ไหม
ใช่
เจอใครอ่ะ
เจอกับพี่กอฟฟี่ครับ
กอปปี้ อ๋อที่มันทำคลิปใน TikTok นี่ว่ะที่คนดูเกือบล้านอ่ะที่คนด่าเยอะๆใช่ไหม
ใช่
ไอคนนี้ที่มันไปต่อยเขาน็อกที่สัตหีบจำได้คนโหคนดูเกือบสิบล้านเลยทัวร์ลงกระจาย โอเคเจอกอปปี้ใช่ป่ะโอเคจ่ายตังค์เข้ามาเลย เฮ้ยเดี๋ยวมึงทำอะไรเนี่ย
จ่ายทำไมอ่ะ
เอ้าจะนมต้องสมัครนมต้องสมัครสมาชิกก่อน
ไม่เดี๋ยวก็ได้แล้ว
ฮะ
เดี๋ยวก็ได้แล้ว
ได้อะไรวะ
เดี๋ยวก็น็อกได้
มึงมั่นใจอย่างนั้นเลยเหรอกอปปี้ ไอ้แค่ไม่มันบอกมันจะน็อกมึงได้มันถึงตัวไปก่อนเลยไม่จ่ายค่าเข้าด้วย
เดี๋ยวผมผมให้เขาเดี๋ยวผมทำให้เขากลับไปจ่าย
ใช่นะโอเค
อยากจ่ายจังเลยอยากจ่ายจังเลย
จ่ายใจให้ท่าลูกปากด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวหวานเจี๊ยบอ่ะ
เดี๋ยวแบกให้เลย
แต่ถ้าอันนี้เป็นลางนะมึงเก็บไปก่อนนะมึงทำไม่ได้เดี๋ยวเอามาคืนนะ มึงทำไม่ได้มึงต้องคืนนะ
ไม่ต้องคืนหรอกเดี๋ยวก็น้อง
ไม่หยิบไปเลยโหไม่ถ้าถ้าทำไม่ได้ต้องคืนนะเนี้ย
เดี๋ยวก็น้อง
ไปไปไปเตรียมตัวเลยไปไปเดี๋ยวจัดให้คู่นี้เดี๋ยวดูว่าใครใครจะถอยใครจะหลับ มา โอเคครับถ้าน็อกไม่ได้นะ คืนนวมกูด้วยมาอ่ะดูมือกันดีกว่าเรา คู่ไฮไลท์ เอาเลยเสียทีให้รู้ไปเลยอาชาวโซเชียลครับผมเป็นสักขีพยานเฮ้ยไลฟ์ TikTok เหรอดูไกลๆไปไม่ต้องดูใกล้ๆหรอก เฮ้ยหรือว่าไปลากมาใกล้ดีวะ
ไม่ได้ลากมา เปลี่ยนทิศไปแล้ว
เออไม่ต้อง อ้าวพร้อมพร้อม ชก เอาดิไหนพวกปากแซ่บทั้งคู่อ่ะโชว์หน่อย ขอหลับที่สามหน่อยดิไอ้โยมิเนต อุ้ย นี่รู้จักฟอยไหมสัตว์โอ้ยนี่ นี่ไง โอ้ยนี่ นี่ไง นี่ไงให้ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันโง่เองปล่อยมัน ต่อยมวยผมขอเวลาได้ไง เฮ้ย โดนไปหนึ่งดอกแล้วก๊อปปี้ลูกเผลอใจ อุ้ยต่อยหลังเขาไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย กาดฟอยด้วยมึงเจอกาดไฟลอยจ้ะ อ้าว วันนี้ก๊อปปี้นะอุ้ยอุ้ย อุ้ย ปังเลย ชูเตอร์โลโชว์ไปที ไอสัตว์ก๊อปหนึ่งปีนะไอ้เหี้ยเป็นหมื่นนะนี่ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอาการ
เอ้ย
โดนท้องจุกว่ะแยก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 
หนึ่งพัน
ถึงมาแล้ว
ปังเลย ปังปังปังเลยปังเลย ปังปังเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปังเลย
โอ้ย โอ้ย
เปิดเกม
เยี่ยมันว่ะโอ้ยน้องน้องคนที่สามหรือเปล่า
ปังเลย
อุ้ย
ปังเลย
อุ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
เอาครับ
ปังเลยปังเลย ปังเลย ปังเลย
ใครจับเวลา
ปังเลย
ไอ้ไอ้นัทไอ้นัท อ้าวชก อุ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยคุณเบียดหน่อยเบียดหน่อย อยากเห็นวงแตกว่ะ
สองพัน
สองผ่านแล้วครึ่งทางแล้วเฮ้ยเร็ว มันต้องมีคนวงแตกสักคนหนึ่ง อุ้ย แยก แยก โอ้ยโอ้ย
ปังเลยปัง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 เลย
โอ้ย โอ้ย
ปังปัง
โอ้ย
ปัง
โอ้ย
ปังเลย
โอ้ย
ปังเลย ปังปังปัง
มันมีกรรมการอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ชก มึงก็จะก้มเยอะ เอาชก ชก อุ้ย โอ้ยโดน
ปังเลย
อุ้ย
ปังเลย ปังปังเลย
โอ้ย แข็งใจไว้จะไม่เด็ด ตรงนั้น
สามพัน
สามพันท้าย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 
นาทีเดียว
เดียว
ปังเลย ปังปังเลย
เดียวหมดแรง
ปังเลย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ได้เสียสูสี
ปังเลย
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟจะหลับเปล่า
ชกเฮ้ยชกโอ้ยเนี่ย
เลือดออกด้วย
ลูกหัวใจมาเลยชก เอาครับ โอ้ย
สามสิบ
สามสิบวิสามสิบวิโอ้ย
เฮ้ย
สามสิบวิสามสิบวิโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยไอ้แปดปีนึงด้วยเนี่ย แยกชก โอ้ย
ปังเลย
ยี่สิบวิยี่สิบวิ
ยี่สิบยี่สิบ
ปังเลย
ไอ้เหี้ยคนละเซว่ะ
สิบวิสิบวิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองไอ้เหี้ยน้ำลายใครเลย นี่ต้องมาอะไรเนี่ย ไอ้ยี่กองมากันใหญ่เหี้ยโอ้สุดยอดเดี๋ยวยังไม่ได้ ยังไม่คนละเซว่ะ
ใหญ่เลยมึงอ่ะ
ได้คนละเซเลยเมื่อกี้เหี้ย
โอ้โหหัวแดงเลยเฮีย
เฮ้ย เอานวมไปคืนกูด้วย เอานวมไปคืนกูด้วย โอเคครับผมนี่ครับโยมิเนตครับผมตัวตึง รายการ street โอ้เจ้าของสิบล้านวิวนะผมเทียบน้องเขาทำไงไหมเงี้ย นี่ครับวันนี้เป็นไงบ้าง
เรียบร้อย
สี่นาที
โคตรทรมาน
ไอ้ก๊อฟเป็นไง
สบายสบาย
แต่ว่าไหนสบายอีกไง
เกือบมืด
ไอ้เหี้ยคนละเซไอ้เหี้ยมันอย่างเราสนุกสูสีครับผมเก่งทั้งคู่ครับผมนี่มาไหนจะเล่นบอกบอกให้ดิ
มาจากสนามชัยครับก็เด็กฉะเชิงเทรานั่นแหละ
เอ้ยไกล เด็กฉะเชิงเทรานะผมไอ้ฉะเชิงเทราครับผมโอเคก็มาถึงนี่นะผมก็ ก่อนอื่นนะมือมือนวมไปคืนดูก่อนเลย แต่จ่ายค่าเข้าตัวไปห้าสิบ โอเคครับผมใครจะมาทำ challenge นะผมมาได้เลยครับยิมมิตรพัฒน์อีแคมนะ จิ้มเลือกเลยอยากเจอใครเลือกได้เลยครับผมบอกเลยว่า ตึงทุกคน แล้วเจอกัน